โยคิดว่าดีใจที่ Miss International Queen อะไปจัดขึ้นที่ประเทศเวียดนาม เพราะว่าปีแรกๆที่โยไปอะทางรัฐบาลเขายังไม่ให้ใส่ชุดว่ายน้ำเลยประกวดเลยอะไรเงี้ยยังเป็นแบบเป็นชุดที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเขาก็ต่อสู้สิทธิเพื่อ แอล จี บี ที คิว เขาเหมือนกันนะคะปีนี้ก็แบบดีใจมากเห็นนางงามเดินออกมาชุดว่ายน้ำนะคะที่โยไปปีแรกแล้วแบบรัฐบาลสั่งห้ามนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยก็คือเขาทำให้เห็นว่าศักยภาพ transgender ในเวียดนามเขามีความสามารถแล้วก็อยากจะเป็นตัวเองจริงๆค่ะหนูว่าพูดจนหนูแบบอายคนแล้วว่าแบบว่าไม่มีใครมาสนใจจะจีบได้แต่ถามว่ามีคนมาจีบไหมก็ยังไม่มีก็เลยแบบว่าเออแล้วแต่ละกันถ้าอยากจะจีบก็เดี๋ยวมาเองไม่อยากโปรโมทตัวเองแล้วว่าอาย
ล่าสุดหนูไปเวียดนามมาภูมิใจบ้างไหมที่แบบเวทีของเราได้แบบสู่ต่างประเทศแล้วหลายๆประเทศเลย
ภูมิใจนะคะแล้วก็โยคิดว่าดีใจที่ Miss International Queen อะไปจัดขึ้นที่ประเทศเวียดนามเพราะว่าปีแรกๆที่โยไปอะทางรัฐบาลเขายังไม่ให้ใส่ชุดว่ายน้ำเลยประกวดเลยอะไรเงี้ยยังเป็นแบบเป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเขาก็ต่อสู้สิทธิเพื่อ แอล จี บี ที คิว เขาเหมือนกันนะคะปีนี้ก็แบบดีใจมากเห็นนางงามเดินออกมาชุดว่ายน้ำนะคะที่โยไปปีแรกแล้วแบบรัฐบาลสั่งห้ามนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยก็คือเขาทำให้เห็นว่าศักยภาพ transgender ในเวียดนามเขามีความสามารถแล้วก็อยากจะเป็นตัวเองจริงๆค่ะ
กระแสที่นู่นดีมากมากไหม
มากเขาทำเป็นเรียลิตี้คนดูใน streaming live อะค่ะเป็นแสนคนเลยเราทำคล้ายๆแบบ mission มีการคัดออกซึ่งโยอะไปวันที่ audition ของทาง เอ็ม ไอ คิว เวียดนามอะค่ะคนมาสมัครเป็นสองร้อยคนก็คือนั่งคัดจนแบบตาลายกันไปเลยแล้วก็คัดออกคัดออกเรื่อยๆจนเหลือแบบสามสิบคนยี่สิบคนสิบคนแล้วก็ได้คนมงของเวียดนามค่ะ
หนักใจบ้างไหมกับคนที่มาสมัครเพราะว่าแต่ละคนก็ดูแบบ
สวยหนักใจแต่สิ่งที่หนักใจก็คืออาจจะฟังภาษาเวียดนามไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็ต้องแบบพึ่ง translate ค่ะ
แต่ปีนี้เดี๋ยวนี้ตั้งแต่หนูไปมาสองปีเนี่ยแฟนคลับจะหวังให้หนูไปทุกปีเลย
มีเหรอ
ใช่เขาหวังให้หนูไปทุกปีแล้ว
มันจะกดดันเราเออคาดหวังอะไรอย่างนี้เราไหมโยชิ
ความคาดหวังใช่ความกดดันไหม
ไม่ถ้าถ้าให้ไปโยก็อยากไปทุกปีเหมือนกัน
อืม
โยคิดว่าเราคือ community เดียวกันที่อยากจะแบบส่งเสริมแล้วก็ผลักดันกันค่ะ
เอออย่างนี้เรื่องภาษาเราต้องมีไปเรียนเพิ่มไหมเอออาจจะไม่ใช่แค่เวียดนามหรอกไปไป
มีมีค่ะแต่ก่อนหนูอะเป็นคนไม่กล้าพูดคือฟังรู้เรื่องแต่
เออ อ่ะ
ถ้าจะแบบพูดอะไรเงี้ยอาจจะแบบเรียบเรียงคำไม่ค่อยได้แต่พอเราไปอยู่ตรงนั้นอะเราก็ต้องแบบฝึกแล้วก็พยายามสื่อสารกับเขาอะค่ะก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวด้วยฝึกภาษาไปด้วยแล้วก็ได้ประสบการณ์ดีๆด้วย
อืม
ตอนนี้เป้าหมายของหนูมีอะไรบ้างหลังจาก
หลังจากนี้ใช่ไหมคะเป้าหมายหนูคิดว่าอ่าอยากจะประสบความสำเร็จในด้านของวงการบันเทิงค่ะแล้วก็อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยก็มีวางแผนอยู่ว่าอ่าปีเนี้ยอยากจะใช้ชีวิตให้เต็มที่อยากจะทำทุกอย่างให้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการผลิตคอนเทนต์อย่างที่ทุกคนเห็นแบบ Reel TikTok อะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากจะทำว่าตัวเองอ่ะสามารถทำได้มากหรือว่ามีความ create ได้มากแค่ไหนนะคะแล้วก็บวกกับทำในสิ่งที่ชอบก็คือ product ที่เราชื่นชอบอะไรเงี้ยอยากจะทำคู่กันในปีนี้
เรื่องบ้านไปถึงไหนแล้วคะลูกหมดยัง
ยังค่ะก็เรื่อยๆเราเราก็ผ่อนไปตามแบบที่ธนาคารบอกเราก็แบบเหมือนผ่อนไปเอาเงินไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยคือโยรู้สึกว่าอ่าอยากจะใช้ชีวิตด้วยเราไม่อยากไปไปทุ่มกับบ้านว่าฉันจะต้องหมดในปีนี้ปีนี้ปีนี้เพราะว่าโยคิดว่าโควิดที่ผ่านมามันเสียเวลาชีวิตไปเยอะมากสามปีเราควรที่แบบเป็นช่วงที่สาวสะพรั่งเราจะใช้ชีวิตอะไรเงี้ยแต่เราต้อง
เหลือเยอะไหมล่ะ
อืม
แบบกลับมาอยู่บ้านเรารู้สึกแบบเฮ้ยสามปีที่ที่อยู่บ้านอะมันหายไปอะอยากจะออกมาใช้แล้วก็ใช้ชีวิตที่ที่ขาดหายไปที่อยู่บ้านให้เต็มที่ตัดต่อจากนี้ค่ะ
อืมเต็มที่กับความรักใช่ไหมคะ
ตอนนี้
เต็มที่กับความรักด้วย
อืม
ตอนนี้เอาคุณแม่มาอยู่ด้วยเลยป่ะ
ใช่ค่ะอยู่กับคุณแม่ค่ะ
ความรักมันสั้นจังเลยเนาะ
อะไรนะ
ความรักมันดูสั้นจังเลย
โอ้ดูหนูไม่รู้จะอธิบายหนูอะพูดจนหนูแบบอายคนแล้วอะว่าแบบว่าไม่มีใครมาสนใจจะจีบได้แต่ถามว่ามีคนมาจีบไหมก็ยังไม่มีก็เลยแบบว่าเออแล้วแต่ละกันถ้าอยากจะจีบก็เดี๋ยวมาเองไม่อยากโปรโมทตัวเองแล้วว่าอาย
คิดยังไงบ้างว่ามีคนบอกว่าหนูหนูสวยเกินที่แบบคนจะมาจีบอ่ะ
ไม่จริงค่ะหนูว่ามีคนสวยกว่าหนูเยอะแยะเขาก็มีสมหวังกับความรักก็มี
แต่เหมือนเขาแบบไม่กล้าเข้ามาจีบเรา
อืมเพราะความสวย
เพราะความสวยกลัวกลัวความสวยอย่างเงี้ย
ของหนูอ่ะ ใช่
ไม่จริงหรอกหนูก็หนูลบหน้ามาหนูก็คนปกติแล้วเราแบบว่าเดินไปไหนมาไหนหนูก็หนูก็เป็นคนหนึ่งที่คิดว่าเปิดรับมากขึ้นแล้วก็เข้าถึงคน
เปิดรับไหมเปิดรับไหม
อืม
ง่ายมากขึ้นนะคะแต่นั่นแหละหนูคิดว่ามันก็อยู่ที่บุญพา
โอ๊ย
ดราม่า
กับหนุ่มที่มีข่าวก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยโยชิเป็นยังไงคือไม่มีแล้วเหรอกับหนุ่มที่มีข่าวก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เรามี
บุญพาวาสนาส่งถ้าเราแบบ อะไรนะคะ ใครอะ อะไรนะคะ
ก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าหนูแบบมาคุยกับหนุ่มคนนึงแล้วหนุ่มคนนั้นไปไหนแล้วล่ะ
หนุ่มกับหนุ่มเออมีข่าวกับหนุ่ม เออคุยกับหนุ่มคนนึงอะไร เออ
ข่าวข่าวไหน
ยังคุยอยู่ไหม
คนไหนคะ
ปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วอ่ะ
ปีที่แล้วกับยาเตมูไง
เออมีไหม
อ๋อคู่จิ้นน่ะเหรอ
เออคุณ
เออ
อ๋อไม่ใช่อันนั้นเป็นน้องค่ะ
อืมก็คือยังไม่มีตัวจริง
ไม่มีตัวจริง
ยังเลย
มันค่อนข้างว่างอะเนาะ
ค่อนข้างว่า
ความสวยหนูนี่ทำให้ให้หนูอะเลือกเลือกขึ้นเยอะไหม
เออ
ไม่เลยค่ะคือ
ตอนนี้ไม่ไม่เลือกแล้ว
แต่ก่อนแต่ก่อนก็เลือกเยอะยอมรับแต่เดี๋ยวนี้ก็คือแทบจะไม่เลือกแล้วก็ก็คือคนที่คุยด้วยเราแบบเราไม่อึดอัดเราไม่ลำบากใจเราก็
อ่ะ
ก็โอเคแล้วค่ะ
สเปคเป็นไง
มีสเปคเออรูปร่างหน้าตามีไหมโย หล่อสูงขาวอะไรหรือไปทาง
คือ ต้องสูงเพราะว่าหนูเป็นคนตัวสูง
ไหน
ขอขอแค่นี้เลย
ใช่ โอเคดีแล้วก็อ่ะดูแลตัวเองนิดนึง
อ่า
แค่นี้
คุณแม่ช่วยเลือกบ้างไหม
คุณแม่เหรอคุณแม่ไม่ได้ช่วยเลยค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ห้ามใช่ไหม
ไม่ได้ห้าม
ยิ่งเป็นหนุ่มอีสานยิ่งดีไหมเข้ากับคุณแม่ได้
อะไรนะจ๊ะ
หนุ่มอีสานดีไหม
หนุ่มอีสานเนี่ย
โอ้ดีค่ะ
อืมเข้ากับแม่ได้ดี
แม่กินตับฮงอะไรกินสิกะแซ่บ
แซ่บอี
ใช่
หมอลำ
เห็ดปลาร้าอีก
แต่แต่ว่าหนุ่มหนุ่มอีสานก็ยังไม่เข้าตอนนี้
ยัง ไปอีสานบ่อยมากเลยแต่ก็ยังไม่เข้า
อืม
ยายแตงโมไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ
พยายามช่วยแล้วเต็มที่แต่ก็ไม่ได้จริง
โอเคค่
อ่ะโอเค
ขอบคุณค่
ะ
ๆขอบคุณหลายๆค่ะ
ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ